จำได้เลยแต่อย่าควงลงไอ้นั่นไปตามจำได้ไหม ตรงนี้ อะ
น้ำนั่นอะไรขี่ทางร่อง
อะไรนะ
ขี่ทางร่องน้ำมันก็นั่งไปทาง
<laughs> นี่นี่ลงล่างแล้วนะพี่กล้วยนะ แล้วถ้าขึ้นนู้นน่ะ อ๋อไม่พี่กล้วย ขึ้นนู้น ไม่ไม่นี่เรามาจากสามแยกนี้เรามาจากสามแยกนี้พี่กบ เลี้ยวเลี้ยวขวาขึ้นควนพี่เอนี่แหละไปไปไหม เออไปควนพี่เอไปไปไหม นี่นี่นี่ที่ว่าที่ว่าสาวที่ว่าเราพาสาวนุ้ยมันนั้น เราลงจากเนี้ย
หมดนำไปหมดตกลงเราจะเลี้ยวขวาขึ้นนี้ใช่ไหม
เออขึ้นควนพี่เอไหม เออถ้าขึ้นไม่ได้ก็เบียวกันนี่นี่น่าจะลงกับกับกับข้างล่างแล้ว น้ำ
ทางนี้เคยมาที่เลยนี่แต่ว่านั่นเลย
ตรงนู้นจำได้ไหมมันกดตีกวงล่วงไงนั่นไปตามมันนั่นตรงนั้น
ยาวไปเลย
นี่ถ้ายิงยาวกลับเลยจะไม่เอากลับหรอไป
อันนี้ก็ไปออกผาลาดนี่
ไม่จะจะควรพี่เอซอยนี้ไปไหม
ได้ไปไป
เอา
หมดได้ยังนี้หมดยัง
เอา ไม่มันหล่นหล่นหล่นน็อตหลุดน็อตหลุดถอดตาถอดตา
ถอดเลยครับถอดออกเลย เอาเคเบิลไทมัดก่อน
ทางนี้ที่พี่กล้วยสวนผมมาจำได้ไหม เอาเอาเทมันไทยมัดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมก่อน จำได้แล้วนะทีนี้นะตัดไปออกนู่นนะ ไปเลย ขึ้นเลย